วันนี้เนี่ยเรื่องที่เยอะแล้วก็เรื่องเดียวที่ผมจำเป็นต้องพูด <coughs> ไม่พูดไม่ได้ <coughs> เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมันเป็นเรื่องที่คนเนี่ยฟังไม่ได้สับจับไม่ได้กระเดียดคนที่เกลียดพวกเราก็จะหาเรื่องหาราวที่กล่าวหาผมเนี่ยตั้งแต่นายนายณัฐวุฒิสายเกลือนะฮะมาจนถึงนายพริศวัชรศิลป์นะฮะเด็กเมื่อวันซืนอายุแค่สามสิบสองปีนายเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนซึ่งตอนนี้เนี่ยหัวพรรคประชาชนและนายเท้งเนี่ยยังไม่หายช็อกนึกไม่ถึงจะมีคนมาประชุมนุมถึงแสนคนเขาคิดไม่ถึงนายเท้งชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิอายุแค่ สามสิบแปด สามสิบเก้า ปีเองยังอายุน้อยกว่าน้อยกว่าลูกชายผมอีกผมพูดวันนั้นบนเวทีหลักๆผมต้องการเล่าให้พ่อแม่พี่น้องที่ฟังอยู่ฟังว่าผมคิดยังไงผมก็ได้ยกตัวอย่างว่าไอ้ฮุนเซนสมเด็จจากนรกเนี่ยมันโชคดีที่ผมเนี่ยไม่มีอำนาจถ้าผมมีอำนาจผมจะทำอย่างนี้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 แล้วผมก็จะยึดเขาพระวิหารคืนทำไมต้องทำเช่นนั้นก็เพราะว่าผมไม่เคยยอมรับรัฐบาลไทยไม่เคยยอมรับว่ามติศาลโลกเป็นมติที่ถูกต้องเพราะเราไม่ยอมรับศาลโลกอยู่แล้วทำไมต้องไปยอมให้มันเราก็ไปยึดคืนไปเลยแล้วผมยังจะอาละวาดต่อไปที่พระตะบองเสียมราชศรีโสพลที่ฝรั่งเศสมันมายึดเราไปในช่วงล่าอาณานิคมตอนนั้นกัมพูชาประเทศมันยังไม่มีไม่ได้เกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวไอ้สมเด็จจากนรกก็ยังใส่รองเท้าแตะอยู่ในป่าทำโน่นทำนี่ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นแล้วพอมันตั้งประเทศกัมพูชาขึ้นมามันก็เอาไอ้สนธิสัญญาที่มันบีบเราเนี่ยที่มันยึดเสียมราชพระตะบองศรีโสพลเนี่ยยกให้กัมพูชาไปผมก็บอกว่าถ้าเป็นผมมีอำนาจถ้าผมมีอำนาจนะผมจะให้กระทรวงการต่างประเทศหรือรัฐบาลไทยเนี่ยยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการต่อรัฐบาลฝรั่งเศสว่าอ้างอิงถึงสนธิสัญญาอันไม่เป็นธรรมที่คุณมาข่มขู่เราและยึดเราไปแล้วคุณยกให้ประเทศกัมพูชาที่คุณตั้งขึ้นทีหลังขอคืนให้ประเทศไทยแล้วผมก็จะเคลื่อนย้ายทหารเนี่ยไปประจันตรงพรมแดนพระตะบองเสียมราชและศรีโสพลนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยท่านผู้ชมเห็นด้วยผมไหมไอ้ประเทศเขมรประเทศวรนุชแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมคบแม่งไปทำไมมีประโยชน์อะไรเราเคยได้เขมรได้อะไรจากเขมรที่เราได้จากเขมรก็คือเราได้ทักษิณชินวัตรเราได้เสื้อแดงที่มันหนีเข้าเขมรเราได้จักรภพเพ็ญแขนอกจากนั้นแล้วเราไม่ได้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเรามีแต่เสียให้พวกคนพ่อคนแม่มันทำไมจะต้องคบมันล่ะผมจะเรียกทูตไทยประจำเขมรให้กลับมาลดระดับทูตในกัมพูชากลายเป็นระดับกงสุลอย่างเดียวและผมก็จะไม่ใช้นโยบายของอาเซียนว่าเข้าประเทศไทยเข้าในประเทศกลุ่มอาเซียนไม่ต้องใช้วีซ่า เฉพาะเขมรมึงจะเข้าไทยมึงต้องขอวีซ่ามึงจะบอกว่าให้คนไทยขอวีซ่าเพื่อเข้าเขมรก็ไม่เป็นไรมึงทำไปเพราะกูคิดว่าไม่มีใครเขาอยากไปประเทศมึงหรอกสกปรกก็สกปรกอาชญากรรมเต็มทั้งประเทศแล้วข้อมูลอันใหม่ล่าสุดเล่าให้ฟังก็ได้ผมเคยพูดใช่ไหมว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันมีหลานชื่อฮุนโตไอ้ฮุนโตนี่คือคนที่อยู่เบื้องหลังในการฟอกเงินทุกอย่างโดยการตั้งบริษัทชื่อหุยวันท่านผู้ชมผมผู้รู้ความจริงมาจากล่ามคนหนึ่งเป็นล่ามไทยมีส่วนเกี่ยวพันกับเป็นญาติผมด้วยล่ามไทยเขมรเขาบอกว่าจะบอกความจริงก็ได้ไอ้ฮุนโตไม่ใช่หลานเป็นลูกแท้ๆของฮุนเซนจริงๆตระกูลมันชั่วทั้งตระกูลเพราะฉะนั้นแล้วมึงอยากจะเปิดเผยความเหี้ยของใครก็ตามในประเทศไทยมึงเปิดไปเลยกูชอบกูชอบ กูชอบขอให้เปิดอย่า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 ช้าไอ้สมเด็จจากนรกช้าไม่ได้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับเราไปคบมาทำไมไอ้เขมรส้นตีนแล้วไอ้ด่านทั้งหมดเนี่ยทหารต้องปิดแม่งให้หมดไม่ต้องไปฟังเสียงใครเปิดไปทำไมล่ะปิดมันไปเลยแล้วผมก็จะถามว่าที่อ้างกันนักอ้างกันหนา ว่าอินเทอร์เน็ตและไฟฟ้านั้นทหารตัดไม่ได้ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ยากอะไรนี่มีคนรักทหารเยอะไม่ใช่เหรอทหารก็มีหน่วยจรยุทธ์ไม่ใช่เหรอก็แม่งปิดทางการไม่ได้กูก็แอบตัดแม่งทิ้งเลยไปเลยแล้วจะเป็นไงใช่ไหมท่านผู้ชมไอ้พวกเขมรนี่ต้องตาต่อตาฟันต่อฟันมึงมาแบบไหนกูย้อนกลับไปมึงสิบเท่าท่านผู้ชมครับเชื่อผมสิปิดด่านเนี่ยนะไม่ถึงสิ้นปีนี้เขมรแม่งล่มทั้งประเทศนี่ไม่ได้พูดเล่นแม่งล่มทั้งประเทศส่วนเรื่องที่ว่ามันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังไม่พอใจทักษิณที่ทักษิณจะเปิด Entertainment Complex แล้วมาแย่งธุรกิจมันเอาละว่าไปเรื่องนั้นกูไม่สนกูสนอย่างเดียวกูจะปิดด่านเพราะกูไม่อยากค้าขายกับมึง สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท sondhitalk